สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่อง MaiMay8 นะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำผักนะคะที่เรารับประทานแล้ว รู้สึกว่าเขารสชาติเหมือนกินกากหมูเลยค่ะ เขาติดมาในสเต็กนะคะ เราก็ไปค้นหาค่ะว่าผักชนิดนี้ชื่อผักอะไรนะคะ ก็ได้ชื่อมาว่าผักร็อคเก็ตค่ะ คือไม่ได้อุปทานไปเองนะคะ เพราะว่าลองทดลองรับประทานถึง2ครั้งนะคะ รสชาติเขาก็จะนัวๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกินกากหมูเลยค่ะ ถ้าใครเคยเห็นแล้วนะคะ เขี่ยทิ้งหรือยังไม่เคยลองชิมดูนะคะ ก็ให้ลองรับประทานดูค่ะ อร่อยติดใจแน่นอน ผักร็อคเก็ตนะคะ เป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ รสชาติเขาก็จะเผ็ดขม กลิ่นฉุน นิยมรับประทานสด โดยจะพบบ่อยในเมนูสลัดหรืออาหารตะวันตกค่ะ กล่าวกันว่าผักร็อกเก็ตมีสารอาหารหลายอย่าง ช่วยบำรุงดวงตาหัวใจและป้องกันมะเร็ง จากประสบการณ์นะคะที่ลองชิมดูก็ไม่มีรสขมหรือเหม็นเขียวนะคะ อร่อยนัวๆมากๆเลยค่ะ